เดี๋ยวผมให้ดูเคสไตเสื่อมนะฮะ คนนี้เรียนประมาณสักเดือนมกรานะฮะ ก็ไตเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบหก นะฮะ ไอตัว จี เอฟ อาร์ เป็นระยะ สาม บี นะฮะ วินัยคนนี้ดีมากฮะ เจาะเดือนละครั้งนะฮะ อันนี้ของเดือนแรกมกราหลังคุมไปประมาณสัก เอ่อ เดือนนึงนะฮะ ก็จาก สามสิบหก ขึ้นมาเป็น ห้าสิบ กว่านะ อันนี้เป็นเดือนแรกเนาะ แล้วเดือนที่สองนะ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ สังเกตดีๆ ตรงครีเอตินีนกับตรง จี เอฟ อาร์ ต่อไป เดือนที่สามนะ มีนาใช่ไหม ต่อไปก็เป็นของเมษานะ อันนี้เจาะเดทนิดนึงวันที่ห้าเดือนห้านะฮะ ผมจะยังไม่พูดอะไรนะ ดูตัวเลขไว้ก่อน เราเปรียบเทียบว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ จะเห็นถึงความสวิงนะฮะ แล้วก็ ปลายเดือนนะ ปลายเดือนพฤษภา เห็นตัวเลขไหมฮะ ดีขึ้นแย่ลง อันนี้ขอยังไม่พูดถึงนะ สุดท้ายของเดือนมิถุนา หนึ่งจุดศูนย์เก้า ใช่ไหม ครีเอตินีนใช่ไหมฮะ แล้วดูตรง จี เอฟ อาร์ ฮะ สี่สิบสอง บางคนเห็นความแปลกละ มันมีของเดือนนี้ หนึ่งจุดศูนย์แปด บางคนเอามาเทียบกับ เอ้า อันนี้นะ ครีเอตินีน หนึ่งจุดศูนย์แปด จี เอฟ อาร์ ห้าสิบแปด พอมาของเดือนนี้ จี เอฟ อาร์ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ห่างกัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จี เอฟ อาร์ ห่างกัน สิบ กว่า อันนี้เขาเรียกแลบมีปัญหา นะฮะ ก็ เอาไปคำนวณใส่เว็บดีๆ คนที่ไม่ได้สังเกตครีเอตินีนแล้วดู จี เอฟ อาร์ อย่างเดียวนี่หัวใจจะวายนะฮะ คือพอเอาไปคำนวณใส่เว็บดีๆแล้วเนี่ย ปรากฏว่า จี เอฟ อาร์ อยู่ประมาณสัก ห้าสิบห้า ก็ เป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลนะฮะ เพราะว่าไอตัวครีเอตินีนนะ หนึ่งจุดศูนย์แปด กับ หนึ่งจุดศูนย์เก้า อ่ะ จาก ห้าสิบแปด หรือ ห้าสิบห้า เนี่ย มันก็ใกล้เคียงไง แต่ถ้าบอกอันนี้ ห้าสิบแปด แล้วพอ หนึ่งจุดศูนย์เก้า เหลืออยู่ สี่สิบ กว่าไปเนี่ย มันเกินไป อันนี้เรียกแลบมีปัญหา ตัวคนไข้อ่ะคงเกือบตาย แล้วมาเห็นผลเลือดแบบเนี้ยนะ ตกใจสิ ผมก็เลย อ๋อ คำนวณให้ใหม่นะฮะ ไม่เมคตัวเลขอะไรแต่อย่างใดเนาะ เขาใส่มาแบบนี้จริงๆนะฮะ ก็ ดูดีๆแล้วกันว่าครีเอตินีนกับ จี เอฟ อาร์ มันสัมพันธ์กันไหม อันนี้มขมี เออ ใส่เพศ ใส่ครีเอตินีน แล้วมันจะได้ค่า จี เอฟ อาร์ ที่คำนวณแล้วมาสำหรับคนไทยเนาะ ก็ ประชาสัมพันธ์นะฮะ แล้วก็จะเห็นว่าค่าไตสวิงนะ ใครบอกดีขึ้นไม่ได้เนี่ย ดีขึ้นให้ชัดๆเลย เออ ขึ้นจาก สามสิบหก เป็น ห้าสิบ กว่า แล้วก็สวิงมาตลอดทางนะ ปัจจุบันนี้ก็ ห้าสิบ กว่า ถามว่าจะได้ฟอกไหม ค่าไตที่ได้ฟอกคือค่าไตที่ลงเรื่อยๆ คนนี้ลงเรื่อยๆไหมล่ะ มีช่วงหนึ่งเจ็ดสิบด้วยนะ อันนี้ก็อยู่ที่การคุมให้มันถูกวิธีนะฮะ เป็นเคสตัวอย่างที่วินัยเป๊ะมาก เจาะเลือดทุกเดือนเนาะ